การคาดการณ์1 เมตรเนี่ยก็จะนำไปสู่การที่จะกำหนดมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่สุดนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบในช่วงนั้นจึงมีการตั้งศูนย์พักพิงในบริเวณนั้นแต่ต่อมาถ้าประมาณการว่าจะต้องเพิ่มระดับน้ำเพิ่มอีก1 เมตรเนี่ยแล้วมีการตั้งเต็นท์รอไว้แล้วนะครับแล้วก็ทยอยผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเหล่านั้นเนี่ยเช่นที่โรงบำบัดคุณภาพน้ำเสียที่อำเภอวารินชำราบขยับขยายแล้วก็ ขึ้นมาในจุดพักพิงแห่งใหม่นะครับซึ่งได้มีการเตรียมการไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มดำเนินการขนย้ายภายในวันนี้ให้เสร็จสิ้นฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องของการเตรียมความพร้อม 24 ชั่วโมงนะครับผมได้สั่งการให้นายอำเภอ ไปนะครับในเป็นผู้ลำดับในการนำเสนอต่อไปครับ
ครับในลำดับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างศูนย์บริการ ศูนย์บริหารจัดการน้ำแห่งชาติขอเรียนเชิญท่านผู้แทนสตนชครับ
กระทรวงมหาดไทย ท่านพลเอกอนุพงศ์มหาดไทยและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมนายชยานินท์ ส่งรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในฐานะประธานคณะทำงานเมืองแต่งตั้งแล้วก็มีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าที่จังหวัดชัยนาทด้วยเช่นกันเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับที่อุบลได้เปิดศูนย์เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาครับโดยมีท่านอธิบดีกรม
มีมาตรการในการที่จะรับมือกับเจ้าพายุโนรูยังไงบ้างคะท่าน
วันนี้เราก็มีการเชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงอำเภอนะครับมาพูดคุยแล้วก็แจ้งข่าวสารเรื่องของสถานการณ์พายุโนรูนะครับเรื่องของทิศทางแล้วก็ห่วงเวลาที่พายุโนรูจะเข้าในประเทศไทย ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่ง เราคาดการณ์ว่าพายุโนรูเนี่ยจะเข้าไทยประมาณคืนวันที่ 29 นะครับ วันนี้ที่เราประชุมคุยกันมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็มีการเตรียมการนะครับวางแผนรองรับโดยเรา ได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการ เหตุการณ์นะครับของจังหวัดตรังแล้วก็สั่งการให้อำเภอจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในระดับอำเภอรวมถึงการที่จะให้อำเภอได้ติดตามสถานการณ์ของพายุแล้วก็รวมถึงการแจ้งข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนทราบทุกระยะ สิ่งสำคัญณขณะนี้เนี่ย ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในระดับจังหวัดและอำเภอแล้วเนี่ยเราได้เน้นย้ำให้อำเภอนะครับได้เรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารนี้ไปยังให้พี่น้องประชาชนทราบไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าวหรือเสียงตามสายนะครับแล้วก็ในส่วนของระดับจังหวัดเนี่ยมอบหมายให้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังได้ออกข่าวข้อมูลข่าวสารเรื่องของพายุนะครับในเรื่องของการเตรียมการ ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแจ้งเหตุถ้ากรณี มีปัญหาเรื่องของอุทกภัยเกิดขึ้นนะครับเราก็จะมีหน่วยงานของรัฐนะครับที่เราแจ้งไปยังอำเภอแล้วนะครับให้คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมการรวมถึงในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็น รถที่จะ ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีถ้าท่วมจนถึงขั้นที่จะต้องอพยพพี่น้องประชาชนออกมาจากพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยมายังจุดที่เราเรียกว่าจุดที่ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็มีการสั่งการและเตรียมการ รวมถึงการที่จะให้ทุกอำเภอจะได้รายงานสถานการณ์นะครับเรื่องของปริมาณฝนที่ตกรวมถึงสถานการณ์น้ำท่วม ในทุกวันเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกช่วงของ 8:30 น.ทุกอำเภอจะต้องรายงานมาที่จังหวัดในเรื่องของสถานการณ์ทั้งปริมาณฝนแล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่ครับ
จังหวัดมีการประเมินพื้นที่เสี่ยงที่เป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากหรือพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำอะค่ะเรามีการรับมือยังไงบ้างคะท่าน
เรามีการพูดคุยว่าในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซากนะครับก็มีจุดที่เรา มีแผนที่อยู่แล้วแล้วก็มีจุดที่เราทางทุกอำเภอทราบอยู่แล้วเราได้สั่งการให้ทางชลประทานจังหวัดนะครับได้ นำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งยังจุดที่ เป็นจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับจำนวนประมาณ 15 จุดในการที่เราจะต้องเตรียมการไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้ประมาณในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับเพื่อจะเป็นการเตรียมการแต่เราอาจจะแจ้งชลประทานอาจจะเร่งระยะเวลาของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้เร็วขึ้นครับ
ความคืบหน้าของศูนย์พักพิงหรือว่าจุดอพยพล่ะคะจังหวัดดำเนินการไปถึงไหนล่ะคะ
จุดอพยพเนี่ยมีอยู่ในแผนเผชิญเหตุของทุกอำเภออยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในวันนี้ที่เรามีการประชุมก็ได้เน้นย้ำอำเภอแล้วว่าให้ไปตรวจสอบความพร้อมของศูนย์อพยพหรือจุดอพยพที่เราอยู่ในแผนเผชิญเหตุนะครับให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะครับรวมถึงอย่างที่ได้นำเรียนว่าคนแล้วก็รถในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีที่ท่วมมากท่วมหนักที่ประชาชนไม่สามารถอยู่ได้หรือประสบอันตรายก็จะเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนรวมถึงของใช้ของพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับความเสียหายขึ้นมาในจุดอพยพจุดที่ปลอดภัยอันนี้ได้กำชับให้อำเภอประสานทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เตรียมการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องนี้ไว้อย่างเร่งด่วนและก็ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วครับ
พูดถึงด้านการท่องเที่ยวนิดนึงค่ะท่านผู้ว่าค่ะจังหวัดเองมีการรองรับมาตรการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับสถานการณ์เจ้าโนรูเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตกอะไรต่างๆยังไงบ้างคะท่าน
ครับวันนี้ก็มีการพูดคุยว่าในช่วงระยะเวลา2 วันนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังที่กรณีเป็นน้ำตกหรือบริเวณที่ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่บริเวณชายหาดหรือลงเล่นน้ำทะเลตอนนี้ก็บอกให้ทางเจ้าหน้าที่หรืออุทยานเนี่ยสั่งปิดไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนักท่องเที่ยวที่อาจจะประสบภาวะอันตรายรวมถึง การแจ้งเตือนพี่น้องชาวเรือหรือชาวประมงนะครับ ช่วงนี้ในช่วงออก อาชีพประมงนี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่ง หรืองดออกไปประกอบอาชีพประมงในช่วงนี้ก่อนชั่วคราวนะครับ ใน 1-2 วันนี้ แล้วก็ให้ติดตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ประมาณ 20 กว่านาที